แล้ว มึงปิดโปรไม่ทันแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยขอ report มึงทั้ง map เฮ้ยมันรู้หมดเลย คิดว่ามันจะแตกไหม
โหลสวัสดี
ไอ้ตีนี้มี3 คนนะมันรอตั้งรับอยู่นะ จะสู้ได้เหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า แตกแบบไม่รู้ตัว
เฮ้ยเฮ้ยยิงกันเองว่ะ ได้แชมป์ยังชนะยัง
รถพี่ยังอยู่ ไอ้ช็อตพี่อะแม่งโคตร
เฮ้ย คือแม่งขี่รถมาปุ๊บแม่งปาระเบิดมาเลยอะ ยิงปืนรอเลย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหโอ้ อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ที่อัดอยู่ละ
อัดอยู่อัดอยู่
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทั้งแมปแล้วนะเนี่ย เออยิงกันเองว่ะ
เอ้า เอ้า
ไอ้เหี้ยยิงกันเองว่ะ
เออยิงทิ้งแม่งเลย เอ้า
ไม่มีเอาอะไรทะเลาะกันเหรอ มันก็โปรมาเล่นกันนะ
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ย ดูคนดูดู
Microphone muted.
มึงดู
ไอ้เหี้ยคนดู11 คน
Microphone activated.
อภินิหารหลวงพ่อเข็ม
กูจะรอดูด้วยว่าออกเกมไปมันจะโดนแบนวะ
มันอย่างนี้โดนแบนเลยปะ
ถ้าโดน report เยอะขนาดนี้น่าจะโดนอยู่ แต่อันนี้เหี้ยเกิน
ผมไม่คิดนะพี่จะโดนตัวเดียวผมยิงอ่ะ
โอ้โหถ้ามันขี่รถขนาดนี้ก็โดน
ไปเลยทั้งแบบ
อันนี้เกินไป ดูดิ
มันใช้โปรเหี้ยโปรยังไงวะ กระสุนหมดแล้วเก็บกระสุนไว้บ้างเพื่อนเดี๋ยวไม่ได้เป็นแชมป์
ไปไล่ไปที่ศพก็ได้
ต่อเกมเลยคุณถูกแบนเพราะใช้โปรแกรมที่ไม่ได้รับอนุญาตเรียบร้อยโดนแบนไปแล้ว
เออ สมควรไอ้เวน ไอ้นั่นรีบออกปะ กลัวโดนแบนไง
แต่ตี้ไอ้เนี่ยน่าสงสารชิบหายเลยเฮียวิ่งจากเขาโดนยิงแตกหมดเลยเฮีย เว้ย ไป มันคงเห็นผมจาก ฮอสพิทอลไอ้สัตว์ เหี้ยขับรถยิง ไว้เถอะ
เกินไปบางทีอะ ใช้แค่พอประมาณก็ว่าไปอย่าง โอเค ได้คลิปละ
ขับรถมายังไม่ทันได้เดินออกจากรถเลยแตกแล้ว
โอ้โหแม่นด้วยเอ้ยอ๋อมันไม่มันหลุดออกจากเกมเนี่ย แต่ว่ามันยืน
มันโดนแบบโดนแบนออกจากเกมไปเลย
ยืนนิ่งอยู่เมื่อกี้ อันนี้ได้คิวฟรีเลย